คำแปล คำแปล คำนมัสการ สมเด็จองค์ปฐม ข้าพระพุทธเจ้า ขอนมัสการพระพุทธเจ้า ผู้ข้ามพ้นฝั่งแห่งภพ ผู้เป็นธงชัยแห่งไตรโลก ผู้เป็นที่พึ่งของไตรโลก ผู้ประเสริฐในโลก ตัดกิเลสทั้งสิ้นได้แล้ว ช่วยปลุกคนหาที่สุดมิได้ ให้ได้ตรัสรู้มรรคผลและนิพพาน ข้าพระพุทธเจ้า ขอบูชาและนอบน้อม สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้า ด้วยเศียรเกล้า พระบรมโลกนาถ ประกอบด้วยพระกรุณา อันยิ่งใหญ่ ยังบารมีทั้งสิ้นให้เต็มแล้ว เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข แก่สรรพสัตว์ชีวิตทั้งปวง ได้บรรลุแล้วซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณอันอุดม พระองค์สามารถห้ามเสียซึ่งปัทวะอุปสรรคอันตรายทั้งปวง กุศลใดที่ข้าพระพุทธเจ้าได้บูชาแล้ว ซึ่งสมเด็จองค์ปฐมสุคตโลกนาถเจ้า ผู้มีปัญญานับมิได้ กุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ และบุญบารมีทั้งหมดที่สั่งสมมาในอดีตชาติ ทุกๆชาติ ถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล ภาวนา เนกขมะ ปัญญา วิริยะ เมตตา ขันติ สัจจะ อธิษฐาน ข้าพเจ้าขอรวมบุญแห่งกุศลนี้ และด้วยเดชแห่งบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งปวงจงรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง ขอ ขอให้ กุศลที่บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ